มาดูความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กกันบ้าง ไปยื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภาครับอยากจะให้มีการลงชื่อประชาชนให้ชาวบ้านอย่างเราๆท่านๆนี่แหละไปลงชื่อกันให้ตรวจสอบคณะกรรมการปปช.ที่มีพฤติการร่ำรวยผิดปกติส่อแววที่จะทุจริตและผิดวินัยร้ายแรงครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปยื่นหนังสือถึงนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาประธานรัฐสภาเรื่องการเชิญชวนประชาชนให้ร่วมลงชื่อกล่าวหากรรมการปปช.ที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยว่าทุจริตต่อหน้าที่ ทางบิ๊กโจ๊กบอกว่าการออกมาเคลื่อนไหวเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่จะแสดงพลังของประชาชนผ่านการใช้รัฐธรรมนูญเพื่อเข้าชื่อให้ประชาชนร่วมตรวจสอบและถอดเจ้าหน้าที่รัฐองค์กรอิสระภายใต้ชื่อปฏิบัติการกวาดล้างปฏิบัติการกวาดบ้านให้ปปช.ส่วนรายชื่อของคณะกรรมการปปช.ก็คือคณะกรรมการที่มีชื่ออยู่ในหนังสือปิดผนึกที่เคยส่งให้ปปช.ไปก่อนหน้านี้มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติต้องสงสัยว่าทุจริตและฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง สำหรับรายชื่อที่จะรวบรวมตามหลักเกณฑ์ต้องไม่น้อยกว่า 20,000 คนนะครับและจะเริ่มรวบรวมที่บ้านเกิดคือจังหวัดสงขลาก่อนวันพรุ่งนี้เป็นจุดแรกแล้วก็จะเดินทางไปจังหวัดต่างๆที่พัทลุงนครศรีธรรมราชเชียงใหม่อุดรธานีชลบุรีและขอนแก่นตามลำดับ ประชาชนยังสามารถลงทะเบียนทางออนไลน์ได้ด้วยนะครับที่เว็บไซต์หักพาน .com
ค่ะ
นี่ทำเว็บไซต์ขึ้นมาเลยนะให้คนไปร่วมลงชื่อตั้งเป้าว่าจะรวบรวมให้แล้วเสร็จภายใน2สัปดาห์ก่อนจะยื่นให้ประธานสภาตรวจสอบและส่งต่อไปยังประธานศาลฎีกาครับ
วันนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะเป็นการแสดงออกถึงพลังของประชาชน กรรมการท่านหนึ่งของปปช.นะครับนะที่มีพฤติการอันควรสงสัยว่า นะปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะครับนะร่ำรวยผิดปกติ นะครับแล้วสุดท้ายนะครับสำคัญก็คือการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่ามาในฐานะรองผบ.ตร.และนายกสมาคมชาวปักใต้ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบเจ้าหน้าที่องค์กรอิสระไม่ใช่ความขัดแย้งส่วนตัวแต่อย่างใดส่วนเรื่องที่ก่อนหน้านี้ที่ยื่นปปช.ให้ตรวจสอบหนึ่งในคณะกรรมการเป็นการร้องทุกข์ส่วนตัวยืนยันว่ามีความคืบหน้าและอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเช่นเดียวกับที่ไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนกับคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเช่นเดียวกันส่วนที่ตนเคยบอกว่าจะดำเนินการเอาผิดผู้ที่กลั่นแกล้งให้ได้รับโทษทั้งอาญาและวินัยไล่ลงมาตั้งแต่รักษาการผบ.ตร.ไปจนถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดขอให้ใจเย็นๆเดี๋ยวเปิดให้ดูแน่นอน เมื่อถามว่าจะลงสมัครสวด้วยหรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าเดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนเพราะว่าหากเป็นสวจะต้องไม่ใช่ข้าราชการตนมองว่าอยู่ตรงไหนได้ทำประโยชน์มากที่สุดก็จะอยู่ตรงนั้น ส่วนกรณีที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบยกฟ้องชุดตำรวจที่เข้าค้นบ้านบิ๊กโจ๊กจะมีผลต่อการพิจารณาของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมหรือไม่นั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเพราะว่าเป็นคดีทางอาญาส่วนที่ร้องเรียนเป็นด้านจริยธรรมแล้วก็เชื่อไม่มีผลอะไรส่วนกระแสข่าวลือจะมีตำรวจระดับบิ๊กกลับคืนสู่ตำแหน่งยังไม่ขอตอบเรื่องนี้เพราะว่าขอรวบรวมรายชื่อส่วนนี้ให้แล้วเสร็จก่อนค่ะ